ผมหนาวจาก Carsideteam ครับ วันนี้เราอยู่กันที่โรงงาน Great Wall Motors อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับ มาร่วมงานเปิดสายการผลิต GWM ORA Good Cat ครับ และในวันนี้หลังจากที่จัดจำหน่ายในรูปแบบนำเข้าสำเร็จรูปทั้งคันจากประเทศจีน Great Wall Motors ประกาศความพร้อมครับว่าสามารถผลิตและประกอบรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาเราประกาศก่อนเลยนะครับสำหรับ GWM ORA Good Cat นั้นมีให้เลือก สาม รุ่นย่อยนะครับนั่นก็คือรุ่น Pro เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Ultra แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น gt หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับโดยทั้ง สาม รุ่นนี้เข้าโครงการสนับสนุนจากทางภาครัฐนะครับ ev สามจุดห้า ซึ่งได้รับส่วนลดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนั่นเอง ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงนอกจากจะเปลี่ยนจากการนำเข้ามาเป็นการประกอบแล้ว ยังมีการเติมของอีกด้วยนะครับ ซึ่งเติมของในที่นี้ไม่ใช่เติมของในแบบที่หลายคนเข้าใจ แต่เป็นการเติมออปชันจากรุ่นที่จำหน่ายก่อนหน้านี้ เป็นการ improvement ไปในตัวนะครับ ถ้าว่ากันในแง่ของภายนอกเนี่ยจริงๆ ไม่ได้แตกต่างจาก ora Good Cat ที่เราพบเห็นกันอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือไส้ในนั่นเอง โดย ora Good Cat รอบนี้นะครับจะไม่ได้มีการแบ่งไซส์แบตเตอรี่แล้วนะครับ คราวนี้จะใช้แบตเตอรี่ลูกเดียวกันทั้ง สาม รุ่นเลย ไม่ว่าจะ Ultra ไม่ว่าจะ Pro หรือแม้กระทั่งตัว gt ก็ใช้แบตขนาดเดียวกันนะครับ เดิมที่แบตจะเป็นขนาด หกสิบสาม กิโลวัตต์ชั่วโมง ในรอบนี้ลดเหลือ ห้าสิบเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ แต่แรงม้าแรงบิดยังเท่าเดิมนะครับ ถ้าเป็นตัว Pro กับ Ultra เนี่ยแรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด สองร้อยสิบ นิวตันเมตร ส่วนรุ่น gt จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ การชาร์จไฟถ้าเป็นไฟบ้าน เอ ซี จะรองรับได้สูงสุด หกจุดหก กิโลวัตต์ ส่วน ดี ซี มีการอัปเกรดนะครับจากเดิม หกสิบ กิโลวัตต์มาเป็น เจ็ดสิบ กิโลวัตต์นะครับ ในด้านของการใช้งานนะครับ โดยเฉพาะการวิ่งทางไกล ถ้าเป็นตัว Pro กับ Ultra จะวิ่งได้สูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ส่วนตัว gt จะวิ่งได้สูงสุด สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะครับ อันนี้เป็นมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ แต่ถ้าเกิดใช้งานจริงอาจจะมีบวกลบนิดหน่อยนะครับ นอกจากนี้สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว Vehicle to Load นะครับ หรือการจ่ายไฟไปใช้ข้างนอกนะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณมีปลั๊กพ่วงนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ตัวรถ ora Good Cat ตัวนี้จ่ายไฟให้นะครับ ด้วยกำลังไฟที่สูงถึง สามพันสามร้อย วัตต์นั่นเองนะครับ นี่คือส่วนรายละเอียดไส้ในที่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง เราพามาดูคันจริงกันแบบรวบรัดตัดตัวเลยดีกว่า เพราะต้องบอกแบบนี้ว่าในแง่ของสีตัวรถเนี่ยต้องบอกว่ามีให้เลือกมากถึง เจ็ด สีนะครับ แต่ ในวันที่มีการโพสต์ภาพเนี่ยมีคนสงสัยว่าเฮ้ยมีสีชมพูด้วยเหรอจริงๆไม่ใช่สีชมพูนะครับอันนั้นมันอาจจะเกิดจากการถ่ายภาพบนจอ แอล อี ดี ทำให้สีมันเปลี่ยนนะครับ สีที่จำหน่ายจริงเนี่ยมันจะมีสีครีมมาด้วยนะครับแต่ว่าอย่างวันนี้รุ่นที่เรารีวิวเนี่ยเป็นสีเขียวนะครับซึ่งเป็นเขียวแบบเขียวตั้งแต่เปิดตัวเลยนะครับจริงๆก็จะมีสีเขียวชาเขียวอยู่เดี๋ยวเรามี insert ให้ดูนะครับก็รูปลักษณ์ภายนอกจริงๆก็ไม่ได้แตกต่างจาก Ora Good Cat ที่เราพบเห็นกันตั้งแต่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็ยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลยไฟหน้ายังเป็น Intelligent แอล อี ดี นะครับเปิดปิดสูงต่ำออโต้นะครับส่วนล้อเนี่ยยังคงเป็นขนาด สิบแปด นิ้วนะครับใส่ยางกิตติอยู่นะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนตัวซัพพลายเออร์แต่อย่างใด เป็นแบบทรงเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับซันรูฟมีมาให้นะครับตัวด้านข้างเนี่ยจริงๆรายละเอียดไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนแต่อย่างใดนะครับแล้วถ้าเรามาดูด้านท้ายด้านท้ายจริงๆก็ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะครับแต่เราก็รู้สึกขัดใจเพราะว่าไหนๆประกอบในประเทศไทยแล้วนะครับ ออปชันที่ควรจะมีดันไม่มีซะงั้นนั่นก็คือเรื่องของตัวที่ปัดน้ำฝนด้านหลังเองนะครับ
Huh? Huh?
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราอ้างอิงจากสิ่งที่ทาง GWM ตอบเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเขาบอกแบบนี้ว่ามันมีปัญหาในเรื่องของการติดตั้งนะครับเพราะว่าตรงส่วนนี้มันเป็นตรงส่วนไฟท้ายนะครับ ด้านล่างเนี่ยไฟท้ายด้านบนนี้ไฟเบรกจะติดตั้งกันยังไง ก็เป็นปัญหาใหญ่อยู่เหมือนกันเขาก็ยังหาข้อสรุปยังไม่ได้นะครับอันนี้เสียดายอยู่เหมือนกันส่วนการเปิดฝาท้ายนะครับ ถ้าเป็นตัว Ultra หรือ Pro ก็ยังเป็นแบบว่าอัตโนมืออยู่ยังไม่ได้เป็นแบบเปิดปิดแบบไฟฟ้าแต่อย่างใดนะครับแล้วก็พื้นที่เก็บของด้านหลังก็ยังมีอยู่นะมีที่บังสัมภาระที่มีขนาดเล็กกระจิตริดนะครับอันนี้ก็ตามไซส์รถที่ตัว Ora Good Cat เขาออกแบบไว้นะครับเราอยู่ภายในห้องโดยสารของ New GWM Ora Good Cat ประกอบไทยนะครับขออนุญาตถอดแว่นกันแดดนะครับเราอยู่ภายในห้องโดยสารแล้วเราจะได้เห็นอะไรชัดมากขึ้น ถ้าเราดูแบบผ่านๆนะครับก็จะรู้สึกว่าไม่ได้แตกต่างจากรุ่นที่จำหน่ายก่อนหน้านี้ แต่ถ้าเกิดเรามานั่งคันจริงลองสัมผัสนะครับแล้วก็ลองวางก็จะพบว่าเอ๊ะ มีความเปลี่ยนแปลงแฮะโดยเฉพาะกลางคอนโซลครับเดิมทีมันคือคันเกียร์ไฟฟ้านะครับที่เราจะต้องบิดนะครับบิดขวาบิดซ้ายแต่ในรอบนี้ไม่มีคันเกียร์แล้วครับ เดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงว่าย้ายไปอยู่ตรงไหนแต่สิ่งที่เปลี่ยนนะครับ ตรงกลางเนี่ย คือมี wireless charge มาให้แล้วนะครับด้วยกำลังไฟ ห้าสิบ วัตต์นั่นเองก็สามารถที่จะวางมือถือนะครับแล้วก็ชาร์จแบตได้เลยนะครับส่วนนี้เป็นส่วนที่เพิ่มขึ้นมาจากรุ่นเดิมนะครับที่หลายคนอาจจะบ่นๆหน่อยว่าเฮ้ยไม่มี wireless charge เลยทั้งๆที่ช่องวางก็ค่อนข้างกว้างพอสมควรนะครับทีนี้คันเกียร์หลายคนสงสัยว่าย้ายไปอยู่ตรงไหนคำตอบก็คือย้ายมาอยู่ตรงที่คอพวงมาลัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะเดียวกับตัว โอร่า ศูนย์เจ็ด หรือ Grand Cat นั่นเองก็วิธีการใช้งานไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยครับถ้าเกิดคุณจะขับไปข้างหน้าก็ตบลงนะครับถ้าจะเข้าเกียร์ถอยหลังก็งัดขึ้น ถ้าจะจอดรถมันจะมีปุ่มติ่งตรงขอบๆนะครับ กดลงไปอันนี้คือ P นะครับ นอกจากคันเกียร์ย้ายมาอยู่ตรงคอพวงมาลัยแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับใน ora Good Cat นะครับขออนุญาตเรียกว่า ora Good Cat นะครับเพื่อความเข้าใจง่ายนะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาเลยก็คือพวงมาลัยที่รอบนี้สามารถยืดเข้ายืดออกได้แล้วนะครับโอ้ยน้ำตาจะไหล เป็นของที่ควรจะมาตั้งแต่รอบแรกแล้วนะครับ ก็รอบนี้ เพิ่มมาเป็นสี่ทิศทางเรียบร้อยแล้วนะครับตำแหน่งต่างๆผมว่ามันก็ง่ายขึ้นนะ คนที่แขนขายาวอย่างผมเนี่ยก็จะสบายหน่อยนะครับ เพราะว่า รอบนี้คือยืดเข้ายืดออกได้แล้วนะครับ แล้วก็พอคันเกียร์มาอยู่ตรงคอพวงมาลัย ในส่วนของไฟเลี้ยวทำอย่างไรล่ะ ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ตัวที่ปัดน้ำฝนก็จะเป็นลักษณะคือเป็นบิดตรงหัวก้านนะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วลักษณะนี้ก็จะคล้ายคลึงกับแบรนด์ยุโรปนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่มีการย้ายตำแหน่งด้วยนั่นก็คือเบรกมือไฟฟ้าหายไปไหนนะครับ ตรงกลางเนี่ยมันเคยเป็นเบรกมือไฟฟ้านี่เป็นแบบ physical ด้วยนะก็คือเป็นปุ่มเนี่ยรอบนี้ย้ายไปอยู่ตรงจอกลางนะครับ ก็คือวิธีการก็คือคุณจิ้มไปที่ตัวรูปสี่เหลี่ยมที่ซ้อนกัน แล้วไปที่ตั้งค่ารถยนต์นะครับ จากนั้นคุณเข้าไปที่การควบคุมรถนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาสุดครับ นี่เบรกมือไฟฟ้าอยู่ล่างสุดเลยนะครับ ก็จะสามารถสั่งการได้ก็คือว่าใส่เบรกมือหรือปลดเบรกมือนะครับ ส่วนการใช้งานจริงจะเป็นอย่างไร อันนี้เดี๋ยวรอทาง GWM Great Wall Motors เขาปล่อยรถให้เราทดสอบกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนช่องชาร์จเนี่ยคราวนี้มีทั้ง ยู เอส บี Type A แล้วก็ Type C เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ จุดตำแหน่งวางต่างๆ ก็มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ ตามรูปแบบที่ว่าพอมันไม่มีคันเกียร์ตรงกลางคอนโซลแล้วนะครับ พื้นที่ต่างๆก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็มีช่องเก็บของตรงกลางนะครับ ซึ่งก็กว้างขึ้นด้วยนะ เออ กว้างขึ้นด้วยนะครับ ตัวเบาะจริงๆแล้วต้องบอกว่าฟังก์ชันต่างๆ อย่างเรื่องเบาะเนี่ยก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเบาะนั่งสามารถนวดได้นะครับ อ่ะ เราลองไปหานี่ตั้งค่าที่นั่ง โดยที่ตัวเบาะเนี่ยสามารถที่จะสั่งการให้นวดได้นะครับ แล้วเราก็สั่งได้อีกนะว่า จะปรับอะไรอย่างไรได้บ้างนะครับ สามารถสั่งในเรื่องของปรับเบาะได้นะครับ การนวดเนี่ยจริงๆเนี่ยสามารถทำได้นะครับ แต่ก็จะมีสองเลเวลก็คือแบบเบากับแบบหนักนะครับ แล้วก็แบบปิดนั่นเอง คันนี้จะยังไม่มีตัว Memory Seat นะครับ แต่ว่าจะมี Welcome Seat ให้ในกรณีที่เราเปิดประตูปุ๊บ เบาะก็จะถอยโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ในตัว Ultra ก็จะมี Panoramic Sunroof มาให้นะครับ ซึ่งก็เป็นออปชันโดยมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ในรอบนี้ ตัว Ora Good Cat คันนี้ก็มีมาให้ เวอร์ชันประกอบไทยก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ มาดูพื้นที่ด้านหลังกันบ้างนะครับ ก็ใช้คำว่าเราจะมาทวนความจำนะครับ ว่าเป็นอย่างไรสำหรับ Ora Good Cat นะ บอกสรีระตัวเองก่อนผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรนะครับ หุ่นไซส์ เอ็กซ์ แอล ไปทาง สอง เอ็กซ์ แอล แล้วนะครับ แต่ว่าถามว่านั่งสบายไหมก็พอได้นะครับ Headroom ก็เหลืออยู่นะ เอาจริงๆ เหลืออยู่ประมาณเกือบๆหนึ่งฝ่ามือนะครับ แต่ว่าพอยืดตัวตรงปุ๊บก็จะเหลืออยู่ <laughs> สอง นิ้วอย่างนี้นะครับ ส่วนพื้นที่วางขาเนี่ยก็ถือว่ากว้างพอสมควรเลยนี่ก็ แทบจะเลยคืบหนึ่งแล้วนะครับ ไขว่ห้างได้นะครับ ตัวเบาะเองมีที่พักแขนให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งนะครับ แล้วก็จะมีด้านข้างวางขวดน้ำได้ข้างละหนึ่งตำแหน่งนะครับ เฮ้ย ที่พักแขนนี่ก็คือมีความมั่นคงมั่งคั่งมากๆนะครับ ไม่ห่อเหี่ยวนะ แต่ว่าตัวเบาะเองเนี่ยสามารถพับได้นะครับ เป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ นะ นี่ ก็ ไม่ถึงกับเรียบมากนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้เรียบเหรอ ก็ดันดันพื้นที่เก็บของด้านหลังได้นะครับ อันนี้เราขอ mention ถึงแล้วกันน้องก้าวนวพัฒน์อัมภัยวันแห่งไทยไดเวอร์เองอาจจะไม่ชอบนะครับ เพราะว่าบุคคลนี้ชอบพับเบาะนอนสันเขื่อนตลอดเวลานะครับ ใช้คำว่าถ้าเกิดใช้งานทั่วไปก็พอที่จะสามารถขนของใหญ่ๆได้นะครับ นี่ในส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีตัวช่องชาร์จไฟนะครับ เป็น ยู เอส บี Type A หนึ่งตำแหน่งนะครับ ก็ใช้คำว่าอาจจะแย่งกันชาร์จสักนิดนึงนะครับ แต่ก็โดยรวมเนี่ย combination หลายๆ อย่างก็ไม่ได้มีความแตกต่างจากตัว ora Good Cat ที่นำเข้าจากประเทศจีนนะครับ ซึ่งจริงๆต้องยอมรับว่าคุณสมบัติหลายๆ อย่างเนี่ยยังคงมีให้เหมือนเดิม แต่ที่เพิ่มเติมคือความสะดวกสบายที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนระบบความปลอดภัยจริงๆต้องบอกแบบนี้ว่าระบบความปลอดภัยมีเยอะมากๆ สามสิบเอ็ด ระบบใน หนึ่ง คันนะครับ แต่ที่เสริมขึ้นมาก็จะมีระบบป้องกันการชนซ้ำนะครับ อันนี้ในกรณีที่สมมุติรถเกิดอุบัติเหตุนะครับ ถูกการชนแล้วรถจะเบรกซ้ำนะครับ คือหยุดรถให้เพื่อไม่ให้เกิดการชนอีกรอบหนึ่ง ก็เป็นการ save ในเรื่องของความรุนแรงได้ แล้วก็ในรุ่น Ultra ตัวนี้ก็จะมีระบบช่วยถอยหลังอัตโนมัติ ซึ่งออปชันตัวนี้เคยอยู่ในตัว Haval เอส ซิก นะครับ คราวนี้ออปชันตัวนี้มีมาให้ด้วยนะครับใน GWM Ora Good Cat ประกอบไทยครับ มาดูอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นี่คือ GWM Ora Good Cat gt นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซึ่งก็ประกอบในประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับ สิ่งที่แตกต่างจากเวอร์ชั่นที่นำเข้าทั้งคัน ก่อนหน้านี้มีอะไรบ้าง ถ้าเห็นได้ชัดเลยครับ ชุดแต่งตัวนี้จากเดิมที่เป็นขอบสีแดงมาเป็นขอบสีเหลืองนะครับ ตามจุดต่างๆเลยอย่างเช่นสเกิร์ตด้านหน้าก็เป็นสีเหลืองนะครับ แต่ว่าก็จะมีลายคาร์บอนนะครับตัดสลับกันเพื่อเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นนะครับล้ออลอยตัวนี้ก็ สิบแปด นิ้วเหมือนกัน แต่ว่ามีขอบเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็ได้คาลิเปอร์สีเหลืองด้วยนะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง กระจกข้างๆก็สีเหลือง อันนี้เป็นไปตามรอบคันเลยนะครับ ถ้าเรามาดูด้านหลังมา ด้านหลังนะครับก็สปอยเลอร์ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ GT นะครับ ที่สำคัญในตัว GT ก็จะมีฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ก็คือกดครั้งเดียว ก็จะเปิดให้โดยอัตโนมัตินะครับนี่ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับต้องบอกแบบนี้ว่าที่แตกต่างกันชัดเจนก็คือการตกแต่งจะเป็นสีดำเหลืองรอบคันนะครับตั้งแต่คอนโซลหน้านะครับเบาะนั่งที่เป็นลักษณะหนังสลับกันหนังกลับนะครับตามจุดต่างๆก็จะเป็นสีเหลือง จี ที ก็เป็นสีเหลืองเหมือนกันนะครับแล้วก็โหมดการขับขี่คันนี้จะมีให้เลือกถึงเจ็ดโหมดด้วยกันถ้าเป็นตัวรุ่นปกติจะเป็นห้าโหมดนะครับตัวนี้จะมีโหมดที่เพิ่มขึ้นมานั่นก็คือ Individual ครับที่คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณต้องการกำลังเครื่องเป็นแบบใดระบบบังคับเลี้ยวเป็นแบบใดนะครับอันนี้ตามความต้องการเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของระบบความปลอดภัยที่จัดเต็มเหมือนกันนะครับแต่ว่ารายละเอียดจริงๆภายในภายนอกเนี่ยเราดูตัวรุ่นปกติได้นะครับเพราะจริงๆไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดส่วนมอเตอร์ตัวนี้นะครับจะเพิ่มพละกำลังจากรุ่นปกตินะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสามแรงม้ามาเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแรงม้าแรงบิดสองร้อยห้าสิบนิวตันเมตรแบตเตอรี่ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับชาร์จเต็มหนึ่งครั้งวิ่งได้สี่ร้อยหกสิบกิโลเมตรมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ และนี่คือทั้งหมดของ GWM ORA Good Cat เวอร์ชันประกอบไทยนะครับต้องบอกแบบนี้ว่าการประกอบไทยในรอบนี้นอกจากจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของแบตเตอรี่แล้วยังได้เพิ่มอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับในราคาที่ถูกลงเกือบ สองแสน บาทถือว่าน่าสนใจนะครับใครที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่มีราคาจับต้องได้แล้วก็รูปทรงน่ารัก GWM ORA Good Cat ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับแล้วก็มีให้เลือกทั้งในเวอร์ชันปกติที่มีทั้งรุ่น Pro กับ Ultra และเวอร์ชัน Sport อย่าง จี ที นั่นเองนะครับใครสนใจจับจองและทดลองขับกันได้ที่ GWM Partner Store ทั่วประเทศนะครับและนี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปครับถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ